บ่ว่าสิไปถือศีลอยู่วัด ถือศีลอุโบสถอยู่วัดเนาะ เพื่อสิอุทิศบุญกุศล ให้บรรพบุรุษของเฮาที่ล่วงลับไปแล้วพ่อแม่ของเฮาปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาพ่อแม่ของเฮาญาติพี่น้องที่เจ้าไปจำศีลอยู่วัดในขณะนี้นะในเวลานี้นุ่งขาวห่มขาวอยู่จ้า บ่ว่าสิเป็นอยู่วัดหรืออยู่บ้าน เจ้าก็สิประสบผลสำเร็จบ่ว่าสิเป็นชายแม่หญิงนะจ้าเด้อบ่แม่นว่าขึ้นอันใบแม่หญิงมาแล้วนี่ บ่แม่นเจ้าบ่แม่นเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าไพ่มันเป็นพลังงานรวมบ่แม่นดวงผู้ใดผู้หนึ่งบ่แม่นพลังงานของผู้ใดผู้หนึ่งเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะจ้า หากผู้ใดมักปฏิบัติ นี่ เจ้าได้ปฏิบัติอยู่วัดบ่เฮ็ดบุญไปเพิ่นนี่เฮ็ดตลอดเลยแม่นบ่นี่ เห็นบ่คุณงามความดีที่เจ้าเฮ็ด มันก็ย่อมส่งผลดี ที่เจ้าสิประสบผลสำเร็จ ในทุกเรื่องที่เจ้าเฮ็ด นี่ เห็นบ่ บ่ว่าสิเป็นการงานการเงินที่ติดต่อไว้ เจ้าก็สิประสบผลสำเร็จทุกอย่างนะจ้าเด้อทุกสายงานของเจ้า โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครอง เจ้าสิมีชัยชนะ เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีของเจ้า หลังจากที่คลิปหนูปล่อยออกไปเด้อ จ้า